คลิปนี้จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์นะครับที่อุทยานแห่งชาติไทรทองจังหวัดชัยภูมินะครับเพื่อนๆ ก็มีนัดกับเพื่อนจากพิจิตรนะครับแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับก็รถกระบะ2คันแล้วก็ช่างเปิ้ลก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับผม อุทยานแห่งชาติไทรทองก็อยู่อำเภอหนองบัวระเวนะครับผมก็มุ่งหน้าจากเส้นนครสวรรค์นะครับไปหนองบัวระเวนะครับผม ก่อนถึงนะครับก็จะมีทางเลี้ยวนะครับก็เข้ามาในเส้นทางอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับบ้านท่าโป่งนะครับผมเมื่อตรงเข้ามานะครับก็จะพบด่านนะครับด่านตรวจนะครับแล้วก็แหล่งจัดการไฟป่านะครับแล้วก็จะมี พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับก็จะมี กิจกรรมดูนกด้วยนะครับช่างเปิ้ลเคยมาเมื่อครั้งก่อนนู้นนะครับผม เมื่อเดินทางมาได้สักพักนะครับก็จะถึง3แยกนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบ้านหลังสันเนาะจุดสูงสุดของเส้นนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงป้ายอุทยานแห่งชาติไทรทองแล้วนะครับนี่ก็ชุดรับแขกก็ร่วงโรยไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง เมื่อผ่านจุดเก็บค่าบริการนะครับผมก็วิ่งมาเรื่อยๆก็จะเป็นจุดข้ามลำธารนะครับผมอันนี้น้ำไหลมาจากน้ำตกไทรทองนะครับแล้วก็ไหลไปที่อ่างเก็บน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับผม
นี่นะครับ ก็ไหลไป โน่นเนาะ
นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้รถทุกคันก็จะต้องผ่านเส้นนี้นะครับผม
ลำธารนี้ไหลไปไหนครับ
ลงห้วยลำอันนี้จะเป็นลำเชียงคาครับ แล้วก็จะไปไหลลงแม่น้ำชี
อ๋อครับ
ไม่มีครับปล่อยมาได้เลย
แสดงว่าอันนี้คือต้นน้ำ
ต้นน้ำครับ ต้นน้ำของลำเชียงคา
ครับ
ลำเชียงคา ไหลไปก็ไปไหลลงแม่น้ำชี
ครับ ขอบคุณนะคร
ครับยินัดีครับ
บ
เจ้าหน้าที่เต้ยนะครับผมก็ให้คำแนะนำอย่างดีนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีดินเค็มนะครับผีเสื้อก็จะมาใช้บริการตรงจุดนี้นะครับเนื่องจากน้ำมันขึ้นนะครับมันก็เลยพัดเกลือนี้ออกไปหมดเลยนะครับผีเสื้อก็เลยไม่ได้อยู่ในวงกลมเนาะ พอมาถึงลานผาเมืองนะครับโอ้โหรถเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราไปจอดดูก่อนแล้วก็ขึ้นมาดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าไม่เคยเห็นนะครับตลาดนัดสวนจตุจักรตอนนี้ได้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติไทรทองแล้วนะครับเดี๋ยวขี่รถวนไปเพื่อหาจุดจอดนะครับผมเนื่องจากก็มีมอเตอร์ไซค์1คันและรถยนต์อีก2คันนะครับ ช่างเปิ้ลกับเพื่อนๆมาในวันเข้าพรรษา2567นะครับผม
ต้องจอดแถวเนี้ย เต็มหมดแล้ว ถอยหลังมาเลยเฮีย เอารถออกรถออก
เราก็นึกว่าที่มันว่างนะครับเราก็จอดไม่ได้เนาะก็คงต้องไปหาที่จอดตรงอื่นนะครับผม
สวัสดีครับ ขออนุญาตจอดแปะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ มาสามหลังครับ พอดีเพื่อนหาที่จอดรถครับ อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ
ระหว่างที่เรากำลังหาที่กางเต็นท์อยู่นั้นนะครับ กำลังตอกสมอเลยนะครับฝนก็ลงมาอย่างห่าใหญ่เลยนะครับทำให้พวกเราเปียกปอนกันไปนะครับส่วนช่างเปิ้ลนะครับใช้เจ้าตัว MS 100 ของ Decathlon นะครับนี่เรื่องการทนฝนไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับผม ความจริงเรามีกล้อง action นะครับแต่ทำไมถ่ายไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับเกิดอาการ hang นะครับสงสัย mem จะเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็ตัดภาพไปช่วงพักผ่อนกันเลยนะครับ พอตอนเช้าตรู่นะครับผมก็ตื่นตี 5กันเลยนะครับนี่อากาศเย็นๆหมอกขาวๆนะครับลอยเต็มพื้นที่เลยนะครับผมเราก็รอดมาอีกหนึ่งคืนนะครับ
เขานอนกอดกันอยู่ นานๆออกมาข้างนอก
เมื่อเปรียบเทียบกับเต็นท์เพื่อนนะครับยังกับไดโนเสาร์กับเต่าตัวเล็กนะครับผมก็บรรยากาศยามเช้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็รู้สึกสดชื่นและมีความสุขนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผาส่วนรวมนะครับเขาจะไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับ หมอกตรึมเลยแล้วก็ลมกันโชกแรงนะครับถ้าใครกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับหรือใกล้ๆหน้าผาตรงนี้รับรองนะครับนอนไม่หลับทั้งคืนแน่ๆนะครับอากาศก็คงทั้งเย็นทั้งชื้นเลยนะครับผม ถ่ายภาพด้วยกันสักหน่อยนะครับ ลานหนึ่งนะครับลานหนึ่งจะมีความลาดเอียงนะครับผมแล้วก็จะมีมุมนะครับดอกที่นี่เยอะเลยนะครับ
มันขาว เอามาก่อน50 บาทกินข้าว
ตรงนี้เขาจะมีข้อกั้นนะครับ เพื่อนๆอย่าแหย่ขาลงไปนะครับ ปรับ 5,000 เลยเนาะ วิวนี้จะเป็นวิวตอนเช้านะครับ เมื่อหมอกหายแล้วนะครับ ก็บรรยากาศก็จะมองเห็นอำเภอภักดีชุมพลนะครับผม คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับผม